อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับช่อง egg1 อีกแล้ว วันนี้เราจะมาอยู่ในการรีวิว dx Kiramager นะฮะ ว้าวถือว่าสวยมากนะฮะ ของมาส่งสักทีเนาะ เป็นของมือสองเนาะ สั่งของมือสองมานะฮะ โอเคเดี๋ยวจะเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มจากอัญมณีสีฟ้าก่อนเลยเนาะ เป็นอัญมณีสีฟ้า คิราเมนบลู จำชื่อไม่ได้นะบอกไว้ก่อนนะจำชื่อไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไอ้พวกเนี้ยจำยากมากชื่อเยอะมาก นี่คือแบบเอกลักษณ์คือเขาแบบสวยมาก แต่อันเล็กไม่หน่อยเนาะดิเล็กมากเลย น่าจะอันเท่าโจเรนจิแล้วมั้งเนี่ย นี่เลยนี่เบลวาว เราจะกลายเขาเป็นอัญมณีนะฮะ นี่กลายเป็นแบบ โหมดนี่จะเป็นเครื่องบินเจ็ต สวยมากเลยเนาะ มีล้อข้างล่างเนาะก็ เนาะ ก็ วิ่งดีอยู่ ต่อไปอัญมณีสีชมพูนะฮะ เห็นไหมอัญมณีสีชมพูที่จริงจะมีใบพัดนะฮะแต่เขาไม่มีให้ เราจะกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์นะฮะ นี่ ของมือสองอะเนาะต้องทำมันได้ อัญมณีสีเขียว อันนี้ก็สวยดี นี่นะฮะเราข้างล่างนี่เขามานะฮะนี่อย่างนี้ เสียงแป๊กนะฮะอันนี้ก็มีเสียงเหมือนกันนะนี่แป๊กเป็นรถแล้วสวยดี อันนี้นะฮะ ดูแล้วว่ามันรถอะไรนี่ฮะเป็นรถนี่รถแมคโครนะฮะรถแมคโคร ด้วยอัญมณีสีเหลืองนะฮะคำทำยังไงฮะนี่ฮะเอาขึ้นมา แล้วก็หมุน มันจะแมคโครแล้ว ถ้าถามว่าทำไมเราต้องแบบหมุนนะฮะถ้าเราไม่หมุนอย่างนี้นะฮะ จะเป็นเอาไว้แบบหมดหลุมล่างเนาะอันเนี้ย แต่ต้องหมุนนะฮะเพื่อเป็นรถแมคโครเนาะ แต่ทีนี้ก็ อย่าจะได้ละไฟเออร์นะฮะไฟเออร์จำได้แค่ตัวเดียวคือตัวนี้ ไฟเออร์นะฮะคือแบบไอ้อัญมณีสีแดงที่แบบสวยมากเลยนะฮะแวววาวมาก ผมเอาไปเคลือบเงาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะอันนี้ เคลือบได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวครั้งหน้าจะ รีวิว DX กันอื่นนะฮะ อนาคตจะอาจจะมีของไอซามิลเอ็กซ์เพรสหรือว่าโจอี้นะฮะหรือว่าโอลาดินนะฮะ หาไม่ก็ขบวนการรูแปงนะฮะเราต้องการอยู่พอดี อันนี้ไฟเออร์ไม่ยากฮะ นี่เอาหน้าเข้ามา เสร็จแล้วเป็นรถนะฮะอันนี้เขาไม่ลูกเล่นนะฮะ คือเอนี่ได้เนาะหมุนหมุนเป็นรถดับเพลิงอะเนาะ สามารถนี่ได้เนาะนี่นอนก็ได้นี่ ก็แต่อันนี้อันใหญ่จริงแต่มันเป็นอันแยกที่แบบใหญ่มากนี่ สามารถอย่างนี้ได้นะฮะนี่ แล้วก็ยืดได้นะฮะยืดได้แค่นี้นะฮะ นี่นะฮะนี่เป็นแบบรถดับเพลิงเนาะ แล้วแต่คนชอบเนาะ โอเคเราจะมาเริ่มอันนี้สามารถรวมร่างได้แบบ3แบบนะฮะ เราจะเอาแบบแรกก่อนเนาะคือเอาอัญมณีสีชมพูกับสีฟ้านะฮะ เห็นไหมฮะสีฟ้า มันรวมร่างกันได้นะฮะขั้นแรกก็พับไอ้นี้ให้เป็นนี้นะฮะนี่ถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นอัญมณีก่อนนะฮะ นี่เป็นอัญมณี ส่วนอันนี้ก็นี่นะนี่อย่างนี้ เขาจะมีหน้าตรงนี้นะฮะ มีหน้าเป็นหน้านะฮะไหม แล้วก็อันนี้ใส่ข้างล่างนะฮะนี่ นี่ นี่แล้วก็อาขามาได้นี่ ก็เป็นโหมดหุ่นยนต์นะฮะหุ่นยนต์แบบกู้ภัยเนาะเป็นหุ่นยนต์ขนาดเล็ก ก็ทีนี้ก็มาเริ่มหุ่นยนต์ของตัวพระเอกเลยนะฮะ เอาไฟเออร์มานะฮะไฟเออร์ก็นี้นะฮะนี่ ถ้าไฟเออร์ถ้าตามในเรื่องก็มันจะอย่างนี้ก่อนนะฮะอย่างนี้แล้วก็อันนี้นะฮะ แล้วก็แบบเปิดอันนี้เนาะ เปิดอันเนี้ยเพื่อให้แบบ ไอ้รถสีเขียวแบบวิ่งขึ้นไปได้เนาะ ก็ทำจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะฮะไม่แปลกไม่ผิดนะฮะเอาสีเขียวนะสีเนี่ยสีเขียวจะมี นี่นะฮะกิฟตัวเมียข้างล่างนะฮะเห็นนะ นี่นะ นี่เห็นไหมข้างล่างนี้ เอาไปติดตรงนี้นะฮะนี่ ติดไปเลยนี่ นี่แล้วก็นี่นะใส่ขาเข้ามา อันนี้ ทีนี้ก็เอาอัญมณีสีเหลือง ทำตอนที่เหมือนเขาจะเป็นอัญมณีนะฮะนี่อันนี้มา พับแขนเขาลงมานี่เสร็จละ อัญมณีสีเหลือง ทีนี้ก็เปิดหน้าเขาลงมานะฮะ หาไว้ข้างๆนะนี่ ก็อันนี้เป็นร่างของอัญมณี3อัญมณีนะฮะมีสีเขียวสีแดงและสีเหลือง นี่ ถือว่าสวยมากเลยนะดูดิแบบเวลว่าแบบจุดเด่นของเรื่องนี้จะเป็นแบบพวกอัญมณีมารวมร่างกับพวกรถต่างๆนะฮะ ทีนี้จะมาเริ่มร่างสุดยอดเลยนะฮะอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเหมือนกันนะครับเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกเนี่ย เป็นซีรีส์ตัวเดียวที่แบบมีหลายๆตัวแต่ไม่สามารถเอามารวมร่างได้ แบบเหมือนแบบไม่เหมือนกระบวนการอื่นเนาะ น่าเสียดายมากขั้นแรกนะฮะเราจะเริ่มร่างสุดยอดเลยนะฮะขั้นแรกก็เอาชมพูมันฮะนี่ เอานี่ไปแล้วก็พับนี่ขึ้นมา นี่นะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นดาบนะ จะเป็นแบบอัญมณีแบบตัวเสริมเนาะ ถือว่าไอตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอัญมณีตัวแบบตัวเสริมเนาะ ก็นี่นะฮะ นี่ใส่แปะไป แล้วก็หุบปีกได้เลย นี่นะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ แต่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะ ถามว่าเริ่มตรงไหนนะฮะ ข้างๆนะฮะ ข้างๆเขาจะมีข้างๆดำๆนะฮะ ถ้าว่าเราต้องแงะๆเข้ามานะฮะ นี่ฮะ เป็นการเสริมหน้ากากข้างห้าแบบ Kiramager นะฮะ นี่คือหุ่นยนต์ Kiramager เสร็จสมบูรณ์นะฮะ ถือว่าสวยมากเลยเนาะ แบบดูดิ แบบมีความแบบแวววาวแบบระยิบระยับแบบสวยงามมากนะฮะ แบบสวยมาก เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะฮะ ตัวใหญ่นะ แต่ไอ้พวกตัวพวกนี้เล็กมากเลยเนาะ ไม่เล็กเล็กเล็กไม่เล็กเดี๋ยวให้ดูนะฮะ คือแบบเล็กจริงนะ คือเล็กกว่าจูรินจิอะ อาจจะเล็กอาจจะพอๆกับจูรินจิด้วยซ้ำอะ จูรินจิของจากคิวรินเจอร์ เดี๋ยวให้ดูแล้วก่อนเนาะ เห็นไหมอันเล็กมากเลยอะ เห็นไหมฮะมันอันเล็กมากเลยเนาะ มันจะเป็นดาบเนาะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะฮะ ว่ามันจะเล็กกว่าคิวทามะหรือจูรินจิหรืออะไรอย่างนี้เปล่า เดี๋ยวจะเอาของชินเคนเจอร์มาเทียบด้วย นี่นะฮะ เริ่มจากคิวทามะก่อนเนาะ คิวทามะ อันนี้คิวทามะเฉยๆนะ อันนี้กับคิวทามะ ก็เห็นไหม ก็เห็นไหม อันเล็กๆเท่าเกือบเท่าคิวทามะด้วยซ้ำ ที่เผื่ออาจจะเท่ากันเลยดีกว่า อันนี้กับคิวทามะเท่ากันเลยนะฮะ นี่เห็นไหม อันนี้กับคิวทามะเท่ากันเลยไหม เห็นไหม อันนี้กับจูรินจิเนาะ อันนี้ของ ถ้าเรื่องความสูงจูรินจิใหญ่กว่า สูงกว่า สูงกว่า แต่ไม่ค่อยใหญ่มาก อันนี้เป็นก้อนๆเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ ลิง ไอ้มังกี้โอริกามินะฮะ นี่ฮะ เห็นไหม ใหญ่กว่าเยอะเลย เล็กกว่านะฮะ เป็นซีรีส์แบบหน้าแบบพวกสะสมตัวเล็กๆนะฮะเนี่ย แต่ถือว่าสวยแบบเวลวาวมากไหมแต่ถือว่าสวยฮะ สวยสวยชอบ ก็ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ถ้าสำหรับวันนี้ช่อง X1 ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย